ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ มาคุยกัน หลังลาวพัฒนาออก คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง นะครับคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มาเบิ่งแนวทาง แต่ละสำนัก แต่ละอาจารย์ไผเข้าไผหลุดพี่น้องทั้งช่องพ่อใจดีบ่เฮ็ดให้ผิดหวังบ่เฮ็ดให้พี่น้องเสียใจแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับเนาะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังและเสียใจแน่นอนแน่นอนพี่น้องสำหรับปู่ทอง พ่อใจดีนะครับเนาะแล้วก็ วิ่งลูดพี่น้องปู่มงคลก็ลูดเข่าเออวิ่งกับเข่าเนาะเจอ้อยซ่องละแสนก็วิ่งเม็ดเดียวกับเข่าพี่น้องแต่จับคู่บ่เข่าพี่น้องเอาไปตามกันพี่น้องนะครับพี่น้องเนาะพ่อใจดีบอกแล้วเนาะพี่น้อง ช่องพ่อใจดีพี่น้อง เอาแต่ความสุข ให้พี่ให้น้องนะครับเอาแต่ความสุขให้พี่ให้น้องพี่น้องนะครับมาเบิ่งแนวทางของ พ่อใจดีพี่น้องพ่อใจดีเป็นจังไดพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องเป็นแต่ได้ค่าปากกา ค่าน้ำมูกน้ำมันบ่พี่น้องเอ้ยค่าปากกาบ่ปากกากระเบิดพี่น้อง <laughs> ตรงๆนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดฟันเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับฟันเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องเป็นจังไดพี่น้อง นะครับพ่อใจดีก็มีดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยพ่อใจดีก็มีดีอยู่เด้อนะครับ พ่อใจดีก็มีดีอยู่พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับ เนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีในเด้อพี่น้องเด้อ เลข แนวทางพ่อใจดี มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วพี่น้อง บ่ผิดหวังพี่น้องนะครับบ่ผิดหวังเนาะ นะครับบ่ผิดหวัง เอาพี่น้อง ต่อไปพี่น้องมาเบิ่งอาจารย์ต่อไป อาจารย์ต่อไปพี่น้องขาดบ่ได้เด็ดขาดมาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง นะครับมาทั้งหกทั้งเจ็ดวิ่งบ่รู้ว่าจักกีเด่นกีเด้งพี่น้องนะครับ บ่รู้จักว่ากีเด้งเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ปูทองพี่น้องครับผมปูทองเฮาเด้อพี่น้องครับผม นะครับเอา พี่น้อง พี่น้องว่าจังไดพี่น้อง ปูทองเนาะลาวพัฒนาสามสิบสิงหาลาวพัฒนาออกสาม หนึ่งสอง เจ็ดหกสี่ พี่น้อง ลาว วันที่สามสิบสิงหาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดพี่น้องเป็นยังไง มาหกเจ็ดเลยพี่น้อง หกกับเจ็ดก็มาเลยทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ให้กับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เข่าเจ็ดสองสองเจ็ดได้พี่น้องเด้อแต่พอฟันให้เจ็ดสามแต่เข่าเจ็ดสองพี่น้อง นะครับ หกสามหกสี่หกเจ็ดหกเก้าฟันไปที่หก บ่ได้ฟันพี่น้องแต่ว่าหกสี่เข่ามาเต็มเต็มพี่น้อง ปู่ทองเฮาพี่น้องเป็นจังไดพี่น้อง นะพี่น้องเป็นจังไดพี่น้องว่าทั้งช่องพ่อใจดีบ่ได้ธรรมดาพี่น้องนะครับมีให้มีดีให้พี่น้องแน่นอนพี่น้องนะครับ เป็นจังไดไปจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีบ่พี่น้องนะครับ พ่อใจดี นี่ล่ะ พ่อใจดีก็สิไปตามปู่ทองพี่น้องหนึ่งฝนตกลำบากลงซาให้พี่น้องย้อนหยังวะติ ลงให้ย้อนหยังวะติไปทางแล้วก็ลำบากไกลกะไกลพี่น้องนะครับค่าน้ำมูกน้ำมันพ่อใจดีได้ก็ซอยเหลือตัวเองเบิดพี่น้องย้อนอยากพ่ออยากดีอยากได้ยอดไลค์ เนาะ พ่ออยากดีพ่อใจดีอยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์พี่น้องเนาะนี่แหละครับ สิ่งที่ <coughs> สิ่งที่พ่อใจดีต้องการให้พี่น้องนะครับเนาะเป็นยังไงพี่น้องติดตามปู่ทองต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ พ่อใจดีนะ แนวทางที่ดีให้พี่น้องบ่ผิดหวังพี่น้องหกสำนักหกอาจารย์บ่ต้องไปเบิ่งหลายอาจารย์พี่น้องเอาแค่หกอาจารย์พ่อให้พี่น้องติดตามอาจารย์ได้ให้ติดตามอาจารย์หันพี่น้องนะครับถึงจับคู่บ่เข้า เพิ่นกับ มีตัวรูดให้อยู่พี่น้องนะครับตัวรูดเพิ่นกับเข้าพี่น้องบ่ต้องเสียใจ นะครับเนาะแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับผม นะพี่น้องมาเบิ่งซองละแสนเท่ากับหลุดคือกันพี่น้องนะครับซองละแสนหลุดพี่น้องนะครับแต่ว่า เพิ่นฟันหกเก้าพี่น้องนะครับ ก็อย่าเสียใจพี่น้องนะครับอย่าไปเสียใจพี่น้องแต่เพิ่นฟันหกเม็ดเดียวก็สุดยอดแล้วพี่น้องนะครับคำว่าหกเม็ดเดียวนี่ถ้าได้มากก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับแนวทางของพ่อใจดี สิ่งที่ดีๆ เอามาให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องพี่น้องบ่ต้องย่านพี่น้องบ่ต้องกลัว นะครับ สุดยอดกันแล้วกันพี่น้องนะครับขอให้ติดตามขอให้กำลังใจ ให้พ่อใจดีมีกำลังใจสู้ ฝนตกกระดนดันไปหาพี่หาน้อง แม่นหมึกปากกากะบ่มี ก็ไปเส้นมาพี่น้อง นะครับบ่เป็นหยัง พ่อใจดีสู้ได้สำหรับพี่สำหรับน้อง นะครับเนาะอันนี้ก็หวยซองละแสนแต่เพิ่นวิ่งให้เม็ดเดียวก็สุดยอดแล้วพี่น้องนะครับมาหกเต็มเต็มพี่น้อง นะครับ ต่อมาพี่น้องปูมงคลให้วิ่งหากับหกพี่น้องนะครับแต่มันเป็นสี่หกหกสี่เพิ่นให้หาหกหกหาก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็บ่ต้องเสียใจแต่หกเพิ่นก็ยังมา เนาะพี่น้องอย่าเสียใจพี่น้องแนวทางมีเขาไม่หลุดจับคู่ เพิ่นให้หกสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้าพี่น้องนะครับหกสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้าสูตรเพิ่นก็สุดยอดด้วยกันมันห้ากับหกพี่น้องเพิ่นให้บนล่างห้ากับหก พี่น้องนะครับเพิ่นฟันธงให้หาหกก็สุดยอดอยู่ได้พี่น้องนะครับสุดยอดพี่น้องบอกว่าสุดยอดได้ล่ะเพิ่นฟันให้ก็บ่บ่น่าเกลียดพี่น้องนะครับปู่มงคลก็น่าติดตามเด้อ นะพี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาแนวทางพ่อใจดี ไว้พี่น้องนะครับให้ติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ได้หลายพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีพี่น้องมาอีกหนึ่งสำนักพี่น้อง เจอ้อยพี่น้องเจอ้อยก็บ่ธรรมดาพี่น้องฟันสี่เม็ดเดียว พี่น้องฟันสี่เม็ดเดียว นะครับฟันสี่เม็ดเดียวก็สุดยอดแล้วประเภทฟันนี่พี่น้องเม็ดเดียวนี่สุดยอดแล้ว เพิ่นจับให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่พี่น้องนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องนะครับการฟันเม็ดเดียวนี่บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับมาเบิ่งปูสี่หนึ่งเฮาพี่น้องปูสี่หนึ่งเฮาหลุดเด้อ ปูสี่หนึ่งเฮาพี่น้องนะครับปูสี่หนึ่ง วิ่งบนล่าง สามกับห้าจับคู่ให้สามห้าพี่น้อง หลุดเลยพี่น้องสามหก สามเจ็ด สามแปด เนาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามหลุดพี่น้องบ่เป็นหยังอย่าเสียใจพี่น้องนะครับพี่น้องอย่าเสียใจพี่น้องนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับแนวทางพ่อใจดีนะครับที่เอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องมีความสุขทางช่องพ่อใจดีก็มีความสุขนะครับ คำพูดคำจาพ่อใจดีก็บ่ค่อยเก่งบ่ค่อยคล่องคือเพิ่นพี่น้องแต่ว่าเลขเก่ง แนวทางพ่อใจดีก็บ่ธรรมดาพี่น้องให้พี่น้องมีความสุขได้เสมอคือจังพ่อใจดีไว้ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีผู้นั้นสิเบิดหนี้เบิดสินปู่ทองก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นแล้วมาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้องให้ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ แนวทางชุดหกอาจารย์นี่พี่น้องฝากไว้ทำแนกันแล้วกันพี่น้องเอาพี่น้องครับผม อ่าผู้ใดอยาก อ่า ซอยคาปากกาพ่อใจดีเนาะคาปากกาคาหมึกพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะดีใจพ่อใจดีดีใจเนาะ อยากได้น้ำใจก็พี่กับน้องจักเล็กจักน้อยพ่อได้ซื้อปากกา ซื้อน้ำหมึกซื้อกระดาษพี่น้องเบิดแล้ว <laughs> ค่าน้ำหมึกน้ำมันพ่อใจดีก็ไปเบิดมือจะจะได้มาลงให้พี่น้องย้อนปูท้องปูมงคลกับปูสีหนึ่งพี่น้องเอ้ยไก่ละให้นะครับผมแล้วแต่พี่แต่น้องเอ้าพี่น้องซ้ำนี่พ่อใจดีก็ดีใจแล้วละแนวทางเขาให้พี่ให้น้องพี่พี่น้องก็มีความสุขแล้วพี่น้องสิได้กับปูท้องนี่บ่แม่นน้อยๆ พ่อใจดีสิบอกกับปูท้องนี่นะ พี่น้องสิถือกับปู่ทองทั้งหมดทั้งรางหลายพ่อใจดีบอกว่าหลายเลยเลขพ่อใจดีก็ถือหลายคือกันพี่น้องนะครับ พ่อใจดีว่า เอฟ ซี พ่อใจดีถือทุกคนนะครับ เอาพี่น้อง บ่บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องพ่อใจดีกำลังดีใจเลขพ่อใจดีเข้าเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้โชคดีโชคหมานจังซี่ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ตลอดตลอดจนติดตามพ่อใจดีพุ่นละพ่อใจดีสินำเสนอให้พี่น้องสุดสุดคือกันเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางบอกพี่บอกน้องซ้ำนี่พี่น้องพรุ่งนี้เจอกับรัฐบาลไทยห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องนะครับเจอกับรัฐบาลไทยพ่อใจดีครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับสำหรับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ